สวัสดีค่ะร้านช่อเพลินเกษตรบลบือค่ะวันนี้จะมาแนะนำอาหารดีราคาถูกลดต้นทุนค่ะ อาหารคิงบีฟมีโปรตีน 16 กับ 21 ค่ะ เนื้อแน่นกล้ามใหญ่ค่ะ รับตัวแทนจำหน่ายมหาสารคาม 101 กาฬสินธุ์ขอนแก่นค่ะ เบอร์โทรติดต่อ 0863973176 ค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับหมูหันครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับแนะนำตัวนะครับพ่อ
ครับผมบรรจง จงเจริญฟาร์มมหาสารคามครับ
ครับพ่อวันนี้พ่อผมขออยากถามแน่พ่อเลี้ยงควายมาจากปีแล้วพ่อ
เพิ่งหัดเลี้ยงได้4 เดือนครับ
เพิ่งอะไร4 เดือนนะพ่อเนาะเป็นมือใหม่เลย
ครับเป็นมือใหม่ครับว่าท่านมีความรู้เท่าใดครับ
บอกไงวันนี้พ่อลงทุนซื้อควายทั้งหมดจากล้านพ่อผมถามก่อน
หมดไป2,800,000ครับผม
2,800,000นะพ่อเนาะแต่วันที่นี่มือนี้คือได้ขายพ่อผมถามก่อน
ครับ อันบ่มีคนเลี้ยงครับน้ำท่วมบ้านครับ พอมี
ปกติแล้วพ่อธุรกิจยังพ่อปกติ
เฮ็ดธุรกิจรถมือสองครับรถ แมคโครรถเกี่ยวเข่ารถสิบล้อครับอาชีพ
ขับถูกอย่างนะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้ว่าไงเป็นมือใหม่สุดๆเลย
เมื่อไม่เพิ่งหัดเลี้ยงได้4 เดือนครับพอดีมาเจอน้ำท่วม
หัดเลี้ยง4 เดือน ครับ
มันก็เลย บ่มีเต็มพื้นที่100%เลยครับน้ำท่วมบ้าน
ขออนุญาตให้พ่อเบิ้งเนาะ
สูงประมาณจัก เมตร
อันนี้คือน้ำท่วมครับตรงนี้เขาอยู่
อันนี้คือน้ำท่วมครับ
พ่อตรงนี้คือสะพานมมสนะพ่อเนาะ
สะพานบ้านท่าขอนยางครับสะพานแม่น้ำชี
ตัวนี้คือสะพานมาท่าขอนยาง
สะพานแม่น้ำชี
ตรงนี้น้ำท่วมสูงเลยนะพ่อเนาะ
ประมาณเมตรหนึ่งครับในพื้นที่
ในพื้นที่คือสูงเมตรหนึ่งเนาะ
ครับสูงเมตรหนึ่งครับ
วันนี้เลยเห็นให้เขาไม่มีพื้นที่ในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะพ่อ
ครับ มันลำบากเลยครับบ่มีที่ไป หญ้ากับบ่มีฟางกับเมิด
ครับวันนี้ก็เลยต้องการที่ขายพอไปมัน
ต้องการที่สิขายออกไปครับบ่มีคนดูแลพร้อมลูกน้องกับบ่มี
ครับ
ลูกน้องเพิ่งออกไปได้4-5 มื้อเนี่ยครับ
น้ำท่วมได้เดือนละพ่ออยู่นี่
น้ำท่วมได้18 วันนะครับผม
18 มื้อที่เดือนหนึ่งเนาะ
ครับผม18 มื้อแล้ว
ไม่ได้ควายเขามันจอยบ่มีอะไรกินนะพ่อ
จอยกับอาหารเบี้ยวเพียงพ่อครับเพราะว่าควาย29 โตครับ
ควาย29 ตัว
ครับ
ซื้อภายใน9 เดือนแล้วนะพ่อเนาะ
ภายใน4 เดือนครับผม
แต่ภายใน4 เดือน
ภายใน4 เดือนเพิ่งหัดซื้อได้4 เดือน5 เดือนเนี่ยครับผม5 เดือนย่างเนี่ย
อ่ะพ่อ เวลาพ่อซื้อพ่อไปซื้อไหนครับผมถามก่อน
ไปกับมีในห้อยผ้าไปซื้อครับเห็นตัวนั่นก็อยากขายตัวนี้ก็อยากขายเขาผ้าไปซื้อกับไปครับผมไปน้ำเขา
นะครับ
พ่อเขาบอกราคามาเฮามาเข้ากับซื้อของเขา
ครับ
ก็ซื้อโดยที่บ่มีความรู้ครับบ่มีความรู้บ่ เพิ่งหัดเลี้ยงได้4 เดือนครับ
พ่อมีอย่างที่ฝากถึงมือใหม่บ่ผมถามก่อนอันดับแรกเลย
ฝากมือใหม่ก็ให้ศึกษาดีๆก่อนขับจังซื้อศึกษาจากคนที่เขามีความรู้มี ประสบการณ์ ในการผ่านสนามประกวดควายเขามีความรู้มี
ครับ
พื้นฐานในการที่ เลี้ยงควายมาโดน
ครับว่าหันได้ยินข่าวว่าพ่อเพิ่งมาจากโรงพักมาครับหันนะ
หลอกครับเขาขายให้แล้วก็โอนเงินไปมัดจำ10,000 บาทครับ ปิดเว็บหายไปเลยครับปิดเฟซหายไปเลย
ครับ
โดนต้มมา10,000ครับ
ครับ
โดยที่เฮา รู้เท่าว่าถึงการ
อ่ะนะครับบอกไงว่า
รู้เท่าว่าถึงการครับ
อันนี้คือเป็นอุทาหรณ์เป็นความรู้เป็นให้คนเบิ่ง
อุทาหรณ์ให้พวก ที่เบิ่งเว็บซื้อยาซื้อเด็ดขาดครับคันบ่มีตัวตนจริงให้ตรวจสอบ แม่นยำซะก่อนว่ามีตัวตนจริงมีที่อยู่แน่นอน
ครับ
ก็จังคอยติดต่อประสานสื่อจังคอยมัดจำครับผม
โอเคปะวันนี้เบิ่งควายพอเนาะตัวนี้ไม่หลายตัวเลยเดี๋ยวขออยากเบิ่งตัวความพันกันพอนะครับตัวนี้
ครับผม ครับพอพัน
เอาพอตามาเปิดในเบิ่งในเรื่องนะครับตัวนี้เป็นลูกตัวใดพ่อ
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
เบิ่นพันล้านอายุจักปีพ่อควายตัวนี้
อายุ3 ปี 8 เดือน
ตอนนี้อายุ3 ปี 8 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
ตอนนี้เขาป้าพ่อได้ตัวเงี้ยเขานะพ่อเนาะ
สูง160ครับตัวนี้
สูง160นะพ่อเนาะ
ครับสูง 160
ตัวนี้นะครับ สูง160พี่น้องนะครับตัวนี้
สูง 160
จะเป็นลูกของเบิ่มพันล้านพี่น้องครับตัวนี้นะครับได้ยินข่าวว่าสื่อมาจากข้างร้อยเอ็ดแต่พี่น้องประมาณนี้นะครับแต่ว่างามนะตัวนี้จริงเขากระดูกโค้งสร้างค้านเขาใหญ่เลยนะครับตัวนี้ คือว่าไงว่างามครับสูง160แต่ว่ามันทางหัวขาดน้ำเลี้ยงนะพ่อเนาะ
ครับขาดน้ำเลี้ยงอยู่ครับพึ่งมาก
อันนี้เขาเลี้ยงธรรมชาตินะครับ
เลี้ยงธรรมชาติบ่มีอาหารบ่มีหัวอาหารครับ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเอามาไปคุ้มฝูงนะพ่อเนาะ
กะไว้รีดน้ำเชื้อน้ำคุ้มฝูงน้ำรีดน้ำเชื้อขายครับผม
ครับอันนี้พอซื้อมาอะไรวันไหนบอกผมได้บ่
ตัวนี้ซื้อมา800,000นะครับ
ตัวนี้ซื้อมา800,000พอนะซื้อยังพ่อ
ซื้อเจ้าคาราบาวแดงครับผม
เจ้าคาราบาวแดงตัวนี้เพิ่นซื้อมา800,000 บาทอันนี้ถามให้พี่น้องเมืองซื้อครับตัวนี้ก็ถือว่าเอาพอแล้วก็มีทุนในการซื้อตัวนี้ซื้อเจ้าคาราบาวแดงครับซื้อมา800,000 บาทครับอ้าวทีนี้เรื่องตัวสีขายพ่อตัวได้สีขายเนี่ย
ตัวสีขาย
เอาจังซี่ผมควายเบิ้งเลยนะครับ หันหาตรงสีได้พอจังไหนครับตรงสี
ตัวนี้150,000 บาททองแล้ว3 เดือนครับทองโตคาราบาวแดงนี่แหละครับ
อ๋อคือห้องตัวคาราบาวแดงเนาะตัวง่ายเลยพอเนาะตัวจริงคาราบาวแดงเขานี่ครับ
กาสูง160ครับคาราบาวแดง
160 นะพอเนาะตัวนี้สูงวันเท่าไรพอค่อยตัวนี้
ตัวนี้สูง140ครับผม
ประมาณบวกลบ140นะพอเนาะแต่ว่าไงว่าเขาก็คือว่าโค้งสร้างเขาดีอยู่เราเป็นแม่สาว
ครับ แม่สาวครับเป็นแม่สาวครับเพิ่งท้องแรกครับเพิ่งท้องแรก
แต่ว่าห่าง พึ่งทองแรงเนาะแต่
ท้องแรกครับ
ว่าห่างไม่ได้กินอาหารนะซื้อแบบว่าไงมันไม่มีอาหารแล้วมัน
กะกินแตะฟางกับหญ้าครับผม
นะครับมันก็เลยเห็นให้มันบ่สมบูรณ์ปานใดพี่น้องครับตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ก็พ่อ
ตัวนี้150,000ครับ
150,000 บาทพี่น้องครับตัวนี้คนจริงๆแล้วตัวนี้คือลำตัวยาว
ลำตัวยาว
เราก็เป็นง้อควายแม่สาวน้อยอยู่นะครับ
ท้อง เป็น
ผสมได้เดือนละพ่อตัวนี้
ผสมได้3 เดือนนี่แหละครับผม
ผสมได้3 เดือนนี้นะพ่อเนาะ
ผสมจริงครับ
ทับจริง เอาตัวต่อไปพ่อ
ตัวต่อไป
หันห้าตัวสี่ได้พ่อ
ตัวนี้สิครับตัวนี้40,000 บาทครับผม
ตัวนี้40,000 บาท
แม่สาว
สาวน้อย
สาวน้อย
ตรงสี่ผมว่าผู้ใดทุนใหม่ก็ว่าซื้อไปได้นะพ่อเนาะ
ครับอายุกับ2
อันนี้
ปี 3 เดือน2 ปี 5 เดือนประมาณนี้นะครับ
นะครับ2 ปี 5 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้ห้องไว้วัน40,000 บาท
ครับสูง130
เอา 130พี่น้องครับตัวนี้ห้องไว้40,000 บาท ว่าไงว่าที่เขาห้องนี่เขาขายตามราคาที่เขาซื้อมานะพอนะ
ขายตามราคาครับบ่ได้บวกกำไรปานใดดอกครับเพราะว่าน้ำท่วมบ้านต้องการระบายออกครับผมมันบ่มีที่เลี้ยง
เอาพ่อคุไม่รู้คู่นี้ได้ครับพ่อ
อย่างแม่นี่ ลูกตัวแม่นะครับ ลูกแม่
ครับ
ลูกก็ได้อายุประมาณ1 ปีครับ แม่ลูกคู่นี้ลูกตัวแม่
พ่อที่ขายได้บาทครับผมเนี่ย
อยู่ คมนี่ขายอยู่190,000ครับผม
190,000 บาทแม่เขาสูงพอได้พ่อค่อยตัวนี้
แม่สูง136ครับ
แม่ละ36นะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้พ่อโนว่าแม่สูง16ห้องไว้100,000เท่าไหร่นะพ่อ
180,000 บาทครับ
180,000 บาทพี่นะครับตัวนี้เอาให้เบิ้งราคาคร่าวๆเดี๋ยวผมยางออมนี้ก่อนนะครับ มีแม่เขานะพ่อเนาะนะครับตัวนี้แม่เขา
ครับ อ้างดีครับหนาดีอยู่ แต่ว่าความสูงบ่ปานใด136
เอานะครับ ไปนะครับผมเห็นตัวงามๆหลายตัวอยู่นี่ครับตัวนี้คือว่าไงว่า เอาพี่น้องขออนุญาตอีกทีนึงอันนี้เป็นอุทาหรณ์เนาะ พ่อตัวนี้ควายตัวนี้
ตัวนี้มันมีสองนมนะครับ
มีสองน้องพ่อซื้อมาอะไรมาในตัวนั้น
มีสองนมครับ ตัวนี้ซื้อมา160,000นะครับแม่ลูกลูกเบิ่ม ลูกตัวผู้นะครับลูกอายุ
คือห้องมัดจำไปแล้ว
มัดจำไว้แล้วก็เลย ต้องเอาเพราะว่ามัดจำ10,000แล้วก็คันบ่เอาเขาก็สิริบมัดจำเฮา
อ๋อ
เพราะว่าเฮาตอนไปเบิ่งเฮาเบิ่งแล้วเฮาก็บ่เอะใจว่ามันมีสองนมนะครับเป็นควายสองนมนะครับ
ตัวนี้ค่อยสองนมนะพ่อเนาะ
ครับความสูง142ครับ
ตัวนี้สูง142นะพ่อลูกเขาตัวใดพ่อ
ครับ ลูกครับลู
ตัวนี้มีสองนมเกิดมาเขาก็พ่อพี่นะครับค่อยมีสองนม แต่ลูกเขาตัวใดพ่อ
กโดนไดเนาะแลน
อันนี้คือน้ำท่วมนี่พี่น้องว่าได้ตัวครับอยู่นี่มันไม่มีพื้นที่เลยน้ำท่วมมาพี่แล้วนะครับท่วมหาข้อสะพานแล้วนะครับ เอานะครับ นี่พ่อครับลูกเขาพ่อ
ครับ ลู
ตัวผู้นี่พ่อ
กตัวผู้ครับผม
ลูกตัวใดก็พ่อเขา
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้าน
อายุ1 เดือน 10 วัน
อายุ1 เดือน 10 วันนะพ่อเนาะ
ครับสูงดีอยู่
เอามันอาจจะเพราะไงว่า
มัน
มันเป็นขี้เหี้ยน
เป็นชีเหี้ยนครับฉีดยาแล้ว
เพราะว่ามันมีพื้นฐานพื้นอะไรก่อนพื้น
ครับ
ใครๆมันไม่หมองอยู่มันเป็นขี้เหี้ยนนะพ่อเนาะ
ครับ
ราคาได้ก็พ่อแม่ลูกคนนี้
แม่ลูกคู่นี้ก็อยู่180,000ครับ
180,000
ครับผม
เอาที่นี่ มีตัวใดอีกพ่อตัวใดคิดว่างาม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 ครับอยู่นี่
แม่เผือกครับ
แม่เผือก
แม่เผือก
เอาถ้าแม่เผือกสิได้พ่อ
แม่เผือกนั่นสิตัวนี้ก็อยู่170,000ครับ
170,000 บาท
ครับ
ทองว่างผู้พ่ออยู่ตรงนี้ที่ไหนครับ
ท้องโค้มโตมาครับโค้มโต
โคมโตมา
ครับโค้มโตมา
เอาตำรวจว่าโคมโตมา
พอพันธุ์กับของย่างตลาดนี่ครับเพราะว่า
ครับ
พอพันธุ์อยู่ย่างตลาด
เอาตรงสิได้พ่อ
ตัวนี้ เอาอยู่40,000ครับผม
ตัวนี้ห้องไว้40,000นะพ่อเนาะ
ครับแม่สาวอายุ1 ปี ความสูงอยู่ที่122
ครับตัวนี้สูงกว่า22ห้องไว้40,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาสำหรับแม่สาวหน่อยห้องไว้40,000 บาทครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็แม่สาวครับแม่นี่
เอาตัวนี้ได้พ่อ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ท้องคุ้มฝูงมากนะครับลูกตัวผู้นะครับ
ใช้ลูกเขาตัวใดครับพ่อ
ลูกตัวนี้ครับลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นี่
ลูกตัวผู้ ครับ
จังหวัดพ่อคมนี่
ผมนี่150,000ครับ
150,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาไม่รู้คุณนี่ห้องไว้150,000 บาทครับพี่น้อง
แม่สูง 137นะครับ
แม่สูง137พี่น้องครับห้องไว้150,000 บาท เอาคงพยายามอ้อมก่อนนะครับ นี่หลายตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
หันตัวนี้นะพ่อ
ตัวนี้แม่สาวนะครับ อายุ1 ปี 2 เดือน
ครับ
ตัวนี้แม่สาว
จะบาทละพ่อตัวนี้
ตัวนี้แม่สาวตัวนี้อยู่80,000ครับผม
ตัวนี้ห้องไว้80,000นะพ่อเนาะ
ครับความสูง135
ตัวนี้ลูกตัวใดพ่อหูพ่อ
บ่รู้พอครับ
พ่อลูกพ่อเนาะแต่ห้องไว้80,000 บาทนะพ่อ
ครับผม
เอาโอเคนะครับ อันตัวนี้ได้พ่อ
ตัวนี้ ลูกกรมปศุสัตว์ครับ
ลูกกรมปศุสัตว์
ความ สูงอยู่ที่134
134สักบาทพ่อตัวนี้
แม่สาวตัวนี้90,000ครับผม
ตัวนี้ห้องไว้90,000นะพ่อเนาะ
ครับ
เอานะครับอันนี้คือราคาขาวๆนะพ่อเนาะ
ครับ
กะเอาตรงซี่
ครับ
อันนี้คือราคาห้องนะพ่อเนาะ
ครับสนใจก็ติดต่อ
มองนี่สีขายก็มี เอาติดต่อเบอร์ได้พ่อของผม
087 ครับ
087
226
226
7088 ครับ
7088พ่อยังครับ
พ่อบรรจงครับ
พ่อบรรจงนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ